สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 บทที่ 2 สถานะของสสาร EP 3 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาหาปริมาตรของสสารกันนะคะ ใครทราบบ้างว่าปริมาตรคืออะไร เรามาดูพร้อมกันนะคะ ปริมาตรคือ ขอบเขตหรือพื้นที่ที่สสารสามารถบรรจุอยู่ จะมีหน่วยหลากหลายเลยนะคะ เช่น ลูกบาศก์เซนติเมตร ลิตร มิลลิลิตร ตัวอย่างเช่น ยางลบ ก้อนหิน ก่อนอื่นเราจะมาหาปริมาตรของของแข็งกันก่อนนะคะ การหาปริมาตรของของแข็งสามารถหาได้2กรณีด้วยกัน ก็คือกรณีที่ 1 ของแข็งที่มีรูปร่างเรขาคณิต เราจะใช้สูตรหาปริมาตรนะคะ เช่น หาปริมาตรของแข็งรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูตรก็จะมีดังนี้นะคะ กว้างคูณยาวคูณสูง กว้างคูณยาวคูณสูง วันนี้ครูจะยกตัวอย่างวิธีการหาปริมาตรของยางลบให้ดูนะคะ ยางลบนี้มีความกว้าง 5 เซนติเมตร มีความยาว 15 เซนติเมตร และมีความสูง 2 เซนติเมตร เราจะเอาตัวเลขมาแทนค่าเลยนะคะ 5 คูณ 15 คูณ 2 ขั้นแรกเราจะเอา 5 คูณกับ 2 ก่อน 5 คูณ 2 จะได้ 10 แล้วก็เอา 10 มาคูณกับ 15 ใครตอบครูได้บ้างว่า 10 คูณ 15 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 150 นั่นเอง ข้อนี้ตอบ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร กรณีที่2ก็คือของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอน เราจะใช้การแทนที่น้ำหาปริมาตรนะคะ ของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอนมีอะไรบ้าง มีก้อนหิน กรรไกร ของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอนเราจะใช้การแทนที่น้ำนะคะ โดยปริมาตรของของแข็งจะเท่ากับปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา ปริมาตรของแข็งเท่ากับปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา เราสังเกตดูจากรูปค่ะ ก่อนใส่ก้อนหิน แล้วก็หลังใส่ก้อนหินน้ำที่ล้นออกมา จะเท่ากับปริมาตรของ หินนั่นเอง ในการทดลองนี้เราจะใช้ถ้วยยูเรกานะคะ ต่อไปเราจะมาหาปริมาตรของของเหลว การหาปริมาตรของเหลวเราจะใช้วิธีการตวงนะคะ โดยจะใช้ถ้วยตวงหรือว่ากระบอกตวงนั่นเอง ครูจะยกตัวอย่างการตวงมาให้ดูนะคะ สมมติว่าครูจะตวงน้ำแดง ครูเอาน้ำแดงใส่เข้าไป แล้วก็จะอ่านค่านะคะ โดยการอ่านค่าเราจะให้สายตาอยู่ในระดับน้ำนะคะ แล้วก็เราจะอ่านส่วนโค้งของน้ำ ส่วนโค้งของน้ำอยู่ตรงกับสเกลไหน เราจะอ่านค่านั้นนะคะ เช่น ครูตวงน้ำแดงนี้ได้ ส่วนโค้งอยู่ตรงกับ 32 พอดีเลย แสดงว่าปริมาตรของน้ำที่ครูได้ก็คือ 32 มิลลิลิตร ต่อไปเราจะมาหาปริมาตรของแก๊ส ปริมาตรของแก๊สหาง่ายๆเลย ปริมาตรของแก๊สจะเท่ากับภาชนะที่บรรจุ ปริมาตรของแก๊สจะเท่ากับภาชนะที่บรรจุ และถ้าแก๊สถูกอัดในกระป๋อง หรือภาชนะที่ไม่แน่นอน เราจะใช้การแทนที่น้ำมาหาปริมาตรของแก๊ส ตัวอย่างเช่น ครูจะหาปริมาตรของแก๊สที่อยู่ในกล่องนี้ กล่องนี้บรรจุได้ 100 ลูกบาศก์เมตร แสดงว่าปริมาตรแก๊สที่อยู่ในกล่องนี้ก็เท่ากับ 100 ลูกบาศก์เมตรเหมือนกัน ต่อไปถ้าแก๊สถูกอัดในกระป๋องหรือภาชนะที่ไม่แน่นอน เราจะใช้การแทนที่น้ำมาหาปริมาตรของแก๊ส เช่น แก๊สถูกอัดในกระป๋องสีแดงนี้ เราจะเอากระป๋องอัดแก๊สหย่อนลงไปในน้ำ เราจะใช้ถ้วยยูเรกาเหมือนเดิมนะคะ เราจะเอากระป๋องอัดแก๊สหย่อนลงไปในน้ำ น้ำก็จะล้นออกมา น้ำก็จะล้นออกมา น้ำที่ล้นออกมา จะเท่ากับปริมาตรแก๊สที่อยู่ในกระป๋อง สมมุติว่าการทดลองนี้น้ำที่ล้นออกมา 160 มิลลิลิตร ก็แสดงว่าแก๊สในกระป๋องก็เท่ากับ 160 มิลลิลิตรเหมือนกัน ครูจะสรุปให้ดูง่ายๆนะคะ การวัดปริมาตรสามารถวัดได้หลายวิธีด้วยกัน ถ้าวัตถุรูปทรงเป็นเรขาคณิต ถ้าวัตถุมีรูปทรงเป็นเรขาคณิต ให้ใช้วิธีการคำนวณหาปริมาตรทางคณิตศาสตร์ หรือว่าใช้สูตรนั่นเอง แต่ถ้าวัตถุนั้นรูปทรงไม่ใช่เรขาคณิต ให้ใช้วิธีการแทนที่น้ำ โดยใช้ถ้วยยูริกา แล้วใช้กระบอกตวงวัดปริมาตร ก็ได้ และถ้าวัตถุนั้นเป็นของเหลว ให้ใช้กระบอกตวงในการวัดปริมาตร สุดท้ายนี้ภาระงานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 44 กับหน้า 47 หน้า 44 กับหน้า 47 นะคะ วิธีการส่งก็คือให้ถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ภายในวันนี้เวลา 18 นาฬิกานะคะ ครูให้เวลานักเรียนทำนะ แต่ส่งให้ครูภายใน 18 นาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ